เนอร์กิลเป็นราชาของอาณาจักรซับแอตแลนติกาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาน้ำลึกที่ใช้โทรจิตในการสื่อสาร ตามปกติแล้ว ความสัมพันธ์กับมนุษย์เบื้องบนดูไม่ค่อยจะชัดเจนว่าเป็นแบบไหน เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของซับแอตแลนติกาด้วยซ้ำ แต่กระนั้นเนอร์กิลก็หมายจะลุกลานโลกเบื้องบนมานาน แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะอารยธรรมของพวกมันต้องพึ่งพาการใช้พลังงานความร้อนใต้โลกเพียงอย่างเดียว เรียกว่าอยากจะขึ้นมายึด แต่ก็ไปไหนไม่ได้ จนเมกาทรอนได้ทำข้อตกลงเป็นพันธมิตร เพื่อรุกรานโลก โดยแบ่งปันเทคโนโลยีการใช้เอเนจอน จนเนอร์กิลสามารถพาซับแอตแลนติกาขึ้นมาจากห้วงลึกได้สำเร็จ แต่ด้วยความเห็นแก่ตัวที่ต่างก็ไม่ได้ซื่อสัตย์และหวังทำลายคู่สัญญาทันทีที่งานเสร็จ ก็ทำให้เนอร์กิลคิดค้นปืนรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สามารถสยบ transformers ขึ้นมา แต่ในที่สุดก็ล้มเหลว กรรมตามสนองด้วยฝีมือของไดโนบอสที่ตามมาช่วยเหลือจนตามไปถล่มซับแอตแลนติการาวกับไคจูถล่มเมืองทำให้เนอร์กิลสติแตกถึงขั้นจะระเบิดพลังงานเพื่อให้ตายไปพร้อมกันทั้งหมด แต่สุดท้ายชะตากรรมของเนอร์กิลก็ไม่ชัดเจนว่าตายหรือไม่ พอเขาหายตัวไประหว่างการหลบหนีอันชุลมุน